มีผู้ชายคนหนึ่ง บ่นให้ฟังไม่รู้จะบ่นทางไหนบ่นในโลกโซเชียลนี่แหละบอกว่าเนี่ยอยู่บ้านกลางค่ำกลางคืน มีผู้หญิงคนหนึ่งแต่งตัวดีด้วยนะแต่งตัวดีมายืนกดออดหน้าบ้านแล้วก็พยายามจะเข้าบ้านให้ได้พอไม่ไปเปิดประตูให้ตะโกนด่าลั่นทุกวันทุกคืนลองไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่เขาติดแล้วจับภาพเอาไว้ได้เนี่ยนะฮะ
ไม่ยอมออก ทุกครั้งที่มาถึง ไม่ยอมออก ให้ตายสิครับ ผมบอกเลยนะ ไม่ยอมออกนะกระชู เอาเป็นว่าพรุ่งนี้บุกเข้าไปเลยจากข้างใน ก็คือเอาเก้าอี้ต่อด้วยชุดอรินทราชยี่สิบคนโดย ก็คือมึงต้องตายครบ เจ้าของบ้านนอนนอกบ้าน อยู่ในบ้านและแอบใช้บ้าน เอกสารสักใบยังไม่มี กล้านอนไปได้ยังไงครับ เขาไม่ยอม
เนี่ย
ไม่ยอมออก
คือเอาแล้วลองคิดดูว่าถ้าเป็นเราเราจะทำยังไงคุณผู้ชมครับเราลงพื้นที่ไปนะนะเพราะตามโพสต์ก็คือทางด้านของ
ทุกครั้งที่มาถึง ไม่ยอมออก ให้ตายสิครับ
Facebook กะโหลกแดง in the Multiverse of Mendes เนี่ยได้โพสต์เอาไว้แล้วเราลงพื้นที่ไปตรงจุดเกิดเหตุไปเจอกับเจ้าของบ้านด้วยแล้วเป็นคนโพสต์เลย
ผมบอกเลยนะ ไม่ยอมออกนะกระชู เอาเป็นว่าพรุ่งนี้บุกเข้าไปเลยจากข้างใน
คุณพัฒโนปัจจัยคือแกเล่าให้ฟังแบบนี้ที่บ้านเนี่ยนะฮะคือมันก็เปิดเป็นร้านด้วยแล้วก็เป็นที่พักด้วย
ก็คือมึงต้องตายเพราะไม่ยอม
มันจุดเริ่มต้นอยู่ที่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานั่นเป็นครั้งแรกเลยผู้หญิงคนนี้มากดกริ่งแล้วก็อ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยจะเข้าบ้านเข้าไม่ได้ ผมก็คิดว่าเป็นมิจฉาชีพก็เลยไม่ได้เปิดประตูให้แล้วผู้หญิงคนนี้ก็หายไปจนกระทั่งวันจันทร์ที่ผ่านมาเจอแบบเดิมไล่ก็ไม่ไปแล้วหลังจากวันจันทร์มาเจอทุกวันคุ้มคลั่งอาละวาดโวยวายนี่ฮะคุณผู้ชมครับทั้งด่าทอตะโกนเรียกคนในบ้านจะให้เปิดประตูเพื่อจะเข้ามาในบ้านให้ได้นี่คือทางด้านของคุณพัฒน์เองยืนยันนะบอกว่าผมไม่ได้รู้จักอะไรเลยแล้วถ้ามีญาติคนไหนเห็นภาพหรือรู้จักผู้หญิงคนนี้ช่วยมารับไปรักษาหน่อยได้ไหมเพราะเขาจะอ้างตลอดว่าบ้านนี้เป็นบ้านของเขาซึ่งมันไม่ใช่ไปแจ้งความตำรวจสน.ประเวศแล้วก็บอกว่าคือเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวชหรือเปล่าถ้าป่วยจิตเนี่ยคือตำรวจก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปจัดการกับเขาไปจับเขาได้ทันทีนะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็พาเขาไปส่งโรงพยาบาลด้วยหรืออาจจะต้องส่งให้พม.มารับคุณพัฒน์ก็เลยบอกโอ้แล้วผมต้องเจอแบบนี้อีกกี่คืนเนี่ย
อืม ค่ะ
ตำรวจมาเจอกับตัวแล้ว ก็ ทำอะไร
ไม่ทำอะไร
ทำอะไรไม่ได้ก็ เขาบอกว่า อ่ามันมีขั้นตอนมีระเบียบอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยลองเอาคลิปมาลง
อืม
เผื่อ
สุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางนี้โดยตรงครับว่าให้จะให้มาช่วยดูแลยังไงมั่ง
คือ ผมคิดว่า ไอ้เรื่องกฎหมายหรือระเบียบขั้นตอนเนี่ย ประชาชนน่ะไม่สามารถที่จะรู้ได้ทุกอย่างว่าเรื่องอะไรอยู่ในอำนาจใคร แต่ รัฐ ควรจะมีหน่วยงาน ซึ่ง เบื้องต้นก็ต้องเป็นตำรวจเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายเนี่ย
เออเนี่ยคุณพัฒน์ก็บอกว่าพอแจ้งตำรวจตำรวจบอกถ้าเขาป่วยจิตก็ต้องให้ทางพมเข้ามาจัดการนะคุณพัฒน์ก็อ้าวแล้วผมจะรู้ไหม
อืม
ว่าถ้าเขาป่วยจริงหรือไม่ป่วยจริงแล้วถ้าไม่ป่วยจริงพมมาปั๊บอ้าวไม่ป่วยจริงก็ต้องแจ้งตำรวจก็ต้องย้อนกลับไปที่ตำรวจอีกแล้วจะทำยังไงอันนี้คือในมุมของชาวบ้านเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับซึ่งคุณพัฒน์เองเนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับชาวบ้านแถวนั้นเจอคนเก็บขยะด้วยเขาบอกว่าเห็นผู้หญิงคนนี้เดินวนไปวนมาอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละน่าจะเป็นคนแถวนี้แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบ้านอยู่ที่ไหนแล้วเป็นเป็นลูกหลานของใครแต่ดูแต่งตัวดีตอนแรกเราก็เข้าใจว่าเฮ้ยรู้จักกับเจ้าของบ้านหรือเปล่าหรือเป็นคนเร่ร่อนหรือเปล่าแต่ก็ไม่น่าใช่นะ
ใช่ อืม อืม ค่ะ
อืม
นี่อันนี้พอเป็นข่าวแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็แชร์ในโลกออนไลน์ต้องฝากญาติของผู้หญิงคนนี้แล้วล่ะค่ะ
ครับ อืม
พาไปดูแลกันอย่างใกล้ชิดอย่ามาสร้างความเดือดร้อนกับชาวบ้านในหมู่บ้านเลยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin ทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ